KPB What's Next 5 Minute Market Update Podcast.
สัปดาห์นี้เรามาเริ่มต้นที่สหรัฐกันเช่นเคยนะคะ ที่นโยบาย Build Back Better ของประธานาธิบดีไบเดนได้ผ่านสภาผู้แทนราษฎรแล้วในท้ายที่สุด ถึงแม้ว่าเม็ดเงินกระตุ้นล่าสุดจะปรับลดลงจาก 3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ลงมาเหลือ 1.67 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ รวมถึงตัวเลขอาจถูกปรับลดลงได้อีกเล็กน้อย แต่คาดว่าน่าจะผ่านวุฒิสภาได้ภายในปีนี้ ซึ่งหากพิจารณา breakdown แล้วนะคะ จะมีเม็ดเงินกว่า 5 แสนล้าน ลงทุนในประเด็นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่ง Capital Economics คาดว่านโยบาย Build Back Better นี้จะส่งผลบวกต่อ GDP สหรัฐในปีหน้าที่ราวๆ 0.3% ด้านสัปดาห์นี้นะคะ สิ่งที่น่าสนใจมากที่สุดก็คือการประกาศประธานเฟดคนต่อไป ว่าจะยังคงเป็นคุณเจอโรม พาวเวลเหมือนเดิม หรือจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นคุณเลโอ เบอร์นาร์ดอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่เป็นตัวเก็งในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา โดยผลกระทบต่อตลาดมองว่าจะจำกัดนะคะ ไม่ว่าผลจะออกมายังไงก็ตาม เพราะแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนตัวเนี่ย แต่แนวทางการดำเนินนโยบายจะไม่เปลี่ยนแปลง เพราะคุณเบอร์นาร์ดเองก็อยู่ในฝั่ง dovish และ data dependent เช่นเดียวกับคุณโพเวลค่ะ อีกหนึ่งประเทศที่เพิ่งประกาศมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ นั่นก็คือญี่ปุ่น ที่นายกคิชิดะประกาศแผนกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งหมดราว 79 ล้านล้านเยน มากกว่าที่ตลาดคาดไว้ก่อนหน้านี้ที่ 40 ล้านล้านเยน โดยเป็นนโยบายการคลังกว่า 56 ล้านล้านเยน คิดเป็นมูลค่ามากกว่า 10% ของ GDP ญี่ปุ่นเลยทีเดียว โดย breakdown หลักๆนะคะ มีทั้งข้อแรก มาตรการแจกเงินสดให้ SME 2. การแจกเงินสนับสนุนเยาวชน 3. การลดภาษีให้กับบริษัทที่เพิ่มค่าจ้าง 4. เงินสนับสนุนด้าน Digitalization 5. การอุดหนุนราคาน้ำมันให้กับโรงกลั่น เพื่อลดผลกระทบจากค่าครองชีพที่สูงขึ้น 6. มาตรการสนับสนุนเงินด้านการท่องเที่ยวภายในประเทศ หรือมาตรการ Go to Travel ข้ามมาที่ฝั่งตลาดหุ้นยุโรปนะคะ ที่ติดลบไป 0.1% ในสัปดาห์ที่ผ่านมา กดดันจากมาตรการล็อกดาวน์รอบใหม่ หลังออสเตรียนะคะ ประกาศล็อกดาวน์ทั่วประเทศ เนื่องจากจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์และคาดว่าประเทศอื่นๆ อาจจะมีการทยอยประกาศล็อกดาวน์ตามมา ทั้งนี้ประเทศออสเตรียนะคะ ถือว่าเป็นชาติที่มีสัดส่วนประชากรฉีดวัคซีนครบโดสในอัตราที่ต่ำสุด เมื่อเทียบกับประเทศยุโรปอื่นๆ อย่างสเปน อิตาลี ฝรั่งเศส เยอรมัน แล้วก็อังกฤษนะคะ โดย Capital Economics เนี่ยประเมินว่าการแพร่ระบาดระลอกนี้ หากไม่มีประเทศอื่นล็อกดาวน์เพิ่มเติมด้วยเนี่ยจะกระทบภาพรวมของ GDP ยูโรโซนเพียงเล็กน้อย ราว 0.1% ในไตรมาส 4 ด้านจีนในสัปดาห์ที่ผ่านมาหุ้นจีน H-share ปรับตัวลง 0.6% ขณะที่ A-share ทรงตัว โดยความเสี่ยงสำคัญของจีนในช่วงนี้นะคะ ยังคงวนเวียนอยู่กับภาคอสังหาจีนที่ยังส่อแววอ่อนแรงต่อเนื่อง ทั้งตัวเลขราคาบ้าน ยอดขายบ้าน และยอดสร้างบ้านเดือนตุลาคมที่ต่างชะลอตัวลงชัดเจน ซึ่งจะส่งผลให้การก่อสร้างและการลงทุนภาคอสังหาชะลอตัวลงได้อีกในอนาคตนะคะ ซึ่งจะกดดันภาคอสังหาจีนเนี่ยไปอีก 1-2 ไตรมาสต่อจากนี้ สอดคล้องกับการขายที่ของรัฐบาลท้องถิ่นที่อ่อนแรงลงเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ดีนะคะ เรายังเริ่มเห็นแสงสว่างที่นโยบายของรัฐบาลจีนเนี่ยเริ่มผ่อนคลายภาคอสังหามากขึ้น โดยยังเน้นการเพิ่มความต้องการการซื้อบ้านมากกว่าการเพิ่มหนี้ของ Developer เห็นได้จากดอกเบี้ยสินเชื่อบ้านที่ลดลงในเดือนตุลาคมนะคะ ซึ่งเป็นการลดลงครั้งแรกในปีนี้ รวมถึงเราก็เริ่มเห็นแนวโน้มการปล่อยสินเชื่อบ้านที่มากขึ้น และเร็วขึ้นของธนาคารพาณิชย์จีน สุดท้ายด้านตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ปรับเพิ่มขึ้น 0.68% เข้าใกล้ที่ 1,650 จุดเต็มที่ หนุนจากตัวเลข GDP ในไตรมาส 3 ของไทยที่ออกมาดีกว่าคาดนะคะ โดยหดตัว 0.3% เมื่อเทียบปีต่อปี ดีกว่าที่ตลาดคาดว่าจะหดตัว 1.3% ทั้งนี้นะคะ สภาพัฒน์มีการปรับเพิ่มประมาณการ GDP ปีนี้มาอยู่ที่ 1.2% จากเดิมที่คาดว่าจะอยู่ในช่วง 1% และคาดว่า GDP ไทยในปีหน้าจะเติบโต 3.5-4.5% หนุนจากทั้งการบริโภคภายในประเทศที่คาดว่าจะฟื้นตัวต่อเนื่อง รวมถึงจำนวนนักท่องเที่ยวที่จะทยอยเข้ามา อย่างไรก็ดีนะคะ เรายังคงไม่แนะนำลงทุนในหุ้นไทยช่วงนี้ โดยมองว่าดัชนีเซ็ตเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้ว มากกว่า 17% ตั้งแต่ต้นปี ใกล้เคียงกับระดับเป้าหมายในอีก 12 เดือนข้างหน้าจาก K-Security นะคะที่ 1,680 จุด ทำให้มี upside ต่อจากนี้ค่อนข้างจำกัด สุดท้ายกับ 3 บทสรุปกลยุทธ์การลงทุนของเรากันเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้ข้อแรกในธีม Policy Driven for a Better World แนะนำลงทุนระยะยาวในกองทุน K Climate ที่เน้นบริษัทที่มีบทบาทในการลดหรือควบคุมอุณหภูมิโลก ซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญของโลกต่อจากนี้นะคะ เช่นบริษัทโรงไฟฟ้าพลังงานลม พลังงานแสงอาทิตย์ และบริษัทผู้ผลิตพลังงานแบตเตอรี่ข้อที่ 2 นะคะ ในธีม Laggard and Cyclical Upturn เรายังแนะนำการลงทุนในกองทุน KJP จากเทรนด์เศรษฐกิจญี่ปุ่นที่กำลังฟื้นตัว รวมถึงราคาหุ้นญี่ปุ่นที่ยังปรับตัวขึ้นมาไม่มากเท่าตลาดหุ้นประเทศพัฒนาแล้วอื่นๆ ข้อที่ 3 นะคะ เพื่อเป็นการกระจายการลงทุน และกระจายรูปแบบการสร้างผลตอบแทนของพอร์ต แนะนำลงทุนในหุ้นกู้ที่มีอนุพันธ์แบบแฝง แบบ Knock in Knock out หรือ GIGO ที่สามารถเลือกอ้างอิงผลตอบแทนได้ทั้งตะกร้าหุ้นไทยหรือหุ้นต่างประเทศ ซึ่งจะให้ผลตอบแทนที่ดีในช่วงตลาดเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะคะ และสามารถให้ผลตอบแทนในรูปแบบดอกเบี้ยรายเดือนที่สม่ำเสมอได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ท่านสามารถสแกน QR Code เพื่อติดตามข่าวสาร บทวิเคราะห์ และความเคลื่อนไหวของตลาดทุนทั้งในและต่างประเทศได้ 3 ช่องทางคือ YouTube Channel Facebook Group และ Line Official Account ของ KBank Private Banking